สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวกุ้งพามาดูรถแต่งคันนี้เป็น Wildtrak นะครับ Wildtrak Raptor ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น Wildtrak นะครับ ก็คือใส่ชุดแต่ง Raptor นั่นเอง เวลาเรามองจากด้านหน้าเนี่ยสเกล1ต่อ1เหมือน Raptor เป๊ะเลยนะครับแทบแยกแยะไม่ออกเลย ถ้าเกิดเราแบบอาจจะไม่คุ้นเคยกับตัว Raptor หรือว่าไม่เคยเห็นหรือว่าสังเกตมาก่อนเนี่ย มันเหมือนกันมากเลยนะสำหรับตัวชุดแต่งของตัว Raptor ที่ใส่ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนเอามาแต่งนะครับ ก็เนี่ยครับสเกลด้านหน้าประมาณนี้เลยนะครับผม รถรุ่นนี้ Wildtrak ที่มาแต่งนะครับเป็นตัว 6 speed นะออโต้6 speed นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหรือว่า4x2 นั่นเอง ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นตัว single turbo นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดขนาด 405 นิวตันเมตรนั่นเอง จริง ๆ สเปคประมาณนี้ขึ้นเขาหรือว่าขึ้นดอยอย่างพวกภูทับเบิกหรืออะไรพวกนี้ก็เหลือๆแล้วครับสำหรับฟังก์ชันของตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของขับ2เนี่ยแต่ว่ามีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดนะสำหรับตัวนี้ก็มีฟังก์ชันการขับขี่บนฝนตกถนนลื่นด้วย 4 โหมดการขับขี่เนี่ยก็จะมีแบบปกติแบบประหยัดแล้วก็แบบลากพ่วง แล้วก็ขับขี่บนฝนตกถนนลื่นนั่นเอง อันนี้คือจุดขายเด่นๆของตัว Wildtrak ไม่ใช่ Wildtrak อย่างเดียวนะครับ ก็คือทั้งหมดเลยของตัว Next Gen Ranger ที่เป็นเกียร์ออโต้จะได้โหมดการขับขี่ 4 โหมดไปแบบนี้หมดเลยนะครับผมก็ชุดแต่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยชุดแต่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือกระจังนะครับตัวนี้ เพราะว่าเดิมๆของโรงงานเนี่ยจะเป็นโลโก้คำว่า Ford วงรีเนาะจะเป็นวงรีจะไม่เหมือนแบบนี้ อันนี้คือเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษตามนี้เลยนะครับผมสีลูกค้าอยากได้เป็นแบบ two-tone หรือว่าสีล้วนก็ระบุมาได้ อันนี้เราเรียกว่าสีล้วนนะถ้า two-tone เนี่ยก็คือดำขาวแดงอะไรต่างๆ อันนั้นจะเป็น two-tone ก็คือระบุมาได้นะครับ แล้วก็ไฟด้านบนตัวนี้เราเรียกว่าไฟ 3 จุดเนาะก็คือไฟ 3 จุดที่อยู่ด้านบนเนี่ยเราก็เลือกสีได้ อย่างตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองนะครับ อีกสีนึงที่เลือกได้ก็คือสีขาวนั่นเองนะครับสำหรับไฟตัวด้านบนของกระจังนะ กระจังตัวนี้จะไม่มีไฟนะครับ จะไม่เหมือนกระจังหน้าตัวของวิกเตอร์นะ วิกเตอร์ถึงจะมีไฟนะครับ อันนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ไฟที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ยก็ดูเป็นของวิกเตอร์นะ จะคนละแบบกันนะครับ ก็คือของแต่งไม่เหมือนกันนั่นเอง ไฟหน้ารถของตัว Wildtrak นะครับ4x2 ได้เป็นไฟหน้า LED นะ ตัวนี้เป็นไฟ LED เป็นลำแสงสีขาวนะครับ ก็คือมันจะรวมแสงมาให้เป็นเส้นตรงนั่นเองทำให้เรามองพื้นถนนเนี่ยมองได้ไกลขึ้น แล้วก็มองได้เคลียร์หรือว่าชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับ มีไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟวิ่งกลางวันมาให้ด้วยสำหรับตัวรถนะครับ โมเดลรถมีติดตั้งมาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราขับรถไปเนี่ยผู้ร่วมทางที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยสามารถสังเกตได้ว่ามีรถตามมาข้างหลังนั่นเอง ในกรณีหมอกเยอะหรือว่าฝุ่นควันเยอะนั่นเองก็คือเพิ่มจุดสังเกตนะครับให้เพื่อนร่วมทางสามารถสังเกตได้ง่ายขึ้น ชุดแต่งกันชนที่บอกว่าเป็นของ Raptor คืออันไหนก็คืออันนี้เนาะเนี่ยครับ ตัวนี้คือเป็นงานที่เปลี่ยนแทนตัวชุดกันชนหน้าเดิมของโรงงานนะครับ ก็คือกันชนหน้าเดิมของโรงงานเนี่ยเปลี่ยนออกเลย แล้วใส่เป็นกันชนหน้าใหม่ของตัว Raptor เข้าไปแทนนะครับ จริง ๆ กันชนหน้าใหม่ของ Raptor เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีเงินนะ มันก็คือจะเหมือนกับตัว Raptor เลยเป็นสีเงินตัดกับสีดำแต่ว่าในกรณีนี้ลูกค้าอยากได้ที่เป็นดำล้วนเลยนะครับ ก็คือสีดำทั้งคันเลยรอบหน้า อันนี้ก็คือ รอบด้านหน้านะครับ สีดำหมดเลย อันนี้ก็คือเป็นงานทำสีนะครับ ก็คือทำสีเพิ่มเป็นสีดำนั่นเอง ก็ดูกลมกลืนไปเลยสำหรับตัวสีของตัวชุดกันชนที่อยู่ด้านหน้าของ Raptor ทรงด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับตัวของ Raptor มองนี่ก็ถือว่าลงตัวแล้วก็สวยงามเลยนะครับ ด้านข้างของตัวรถก็มีชุดแต่งหรือว่ามีของแต่งเพิ่มด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะตัวคิ้วล้ออันนี้เป็นคิ้วล้อของตัวชุดเดียวกับตัวชุดกันชนหน้าของ Raptor เนาะ match กันมาหมดเลย เป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะครับไซส์ประมาณ 5 นิ้วนะคิ้วล้อตัวนี้นะครับไซส์ประมาณ 5 นิ้วแม็กยางเปลี่ยนใหม่นะครับแม็กยางเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นแม็กไซส์ 18 นิ้วนะครับทำไมถึงดูเป็นไซส์ 18 นิ้ว ก็อย่างถ้าไซส์ 18 กับ 20 เนี่ยมันก็มีต่างกันในเรื่องของการใช้งาน ถ้าเป็นไซส์ 18 นิ้วเนี่ยมันจะให้ความนุ่มนวลมากกว่าเพราะตัวแก้มยางมันสูงกว่านั่นเองนะครับ 20 นิ้วเนี่ยแก้มยางมันจะบางกว่านี้หน่อย มันก็จะออกแข็งๆนิดนึง คือในส่วนของตัวการใช้งานก็อยู่ที่ลูกค้าละกันว่าอยากได้ประมาณไหนแต่จริงๆในเรื่องของการใช้งานนะครับแก้มประมาณ 60 ตัวนี้ถือว่าขับขี่ได้นุ่มแล้วก็เต็มซุ้มด้วยนะครับเลี้ยวไม่ติดซุ้มไม่ต้องเก็บไม่ต้องปาด ถ้าสังเกตดูดีๆรถหลายคันที่ใส่เป็นพวกยางใหญ่ 20 นิ้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีซุ้มที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็คือมันต้องเก็บงานหรือว่ามีการปาดนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เก็บงานเนี่ยเวลาเลี้ยวมันจะติด แต่ถ้าเกิดเป็น 18 นิ้วเนี่ยก็คือ ตัดตรงนี้ออกไปได้เลย ใส่แทนตัวของเดิมจากโรงงานได้เลย แล้วก็เลี้ยวไม่ติดแน่นอนนะครับ จริงๆแม็กกับยางมีให้เลือกอยู่หลายแบบนะ จะเลือกเป็นลายที่ลูกค้าชอบหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรามีแบบส่งให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ แล้วก็ยางลักษณะประมาณนี้เราเรียกว่ายาง all terrain นะหรือว่ายาง AT ก็ข้อดีก็คือได้ทั้ง on-road และ off-road นั่นเอง ลุยฝุ่นลุยโคลนก็ดีเพราะดอกยางจะใหญ่กว่ายาง HT ที่มาจากโรงงานนั่นเอง แต่เสียงก็จะไม่ดังมากนะ มีเสียงนิดนึงแต่ไม่ดังมากสำหรับตัวแม็กกับยางเนาะ ด้านบนของตัวรถนะครับนี่แก้มข้างระบุคำว่าเทอร์โบมาเลยนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปอ่ะตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบแปรผันนะ170 แรงม้านั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะสำหรับตัวนี้ ด้านบนเนี่ยก็ครอบกระจกนะครับจะเป็นสี Metro Grey นะครับเอกลักษณ์ของ Wildtrak อยู่แล้วนะครับเป็นสี Metro Grey เห็นไหมครับเนี่ยเป็นสี Metro Grey หมดเลยนะครับมาพร้อมไฟที่เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED อยู่ตรงกระจกเลยนะครับก็คือเพิ่มความปลอดภัยหรือว่าเพิ่มจุดสังเกตได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนี่ยตรงนี้พวกไฟเลี้ยวเนี่ยมันสังเกตง่ายนะครับบันไดข้างอันนี้เป็นทรงศูนย์นะเป็นบันไดข้างก็ค่อนข้างใหญ่เหยียบขึ้นง่ายตัวนี้นะครับเหยียบขึ้นง่ายเลย แล้วก็ระบบเปิดประตูตัวรถนะครับตัวนี้เป็นแบบ keyless entry นะกุญแจอยู่กับตัวเราไม่จำเป็นต้องเอามากดหรืออะไรต่างๆ อย่างถ้าเกิดเราจะล็อกรถก็ทำแบบนี้เลย แตะแค่นี้เห็นไหมครับไฟก็จะกระพริบ หรือว่าเราจะเปิดก็จับตรงนี้แค่นี้เอง ก็คือสามารถเปิดขึ้นไปบนตัวรถได้แล้วนะครับสำหรับตัวระบบการเปิดประตูของตัวรถนะ ด้านบนเป็นราวหลังคายกสูงนะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ใช้งานได้จริงนะตัวนี้สามารถวาง rack วางอะไรได้เลยนะครับ จะไม่เหมือนพวก XLS แต่งหรืออะไรต่างๆ ที่มันจะไม่ได้เจาะหรือว่าติดตั้งมาจากโรงงานอันนั้นจะใช้งานจริงไม่ได้ เน้นสวยงามมากกว่านะครับ ด้านหลังของตัวรถอันนี้บาร์เป็นบาร์จากโรงงานนะเป็นบาร์เดิมของโรงงานเลย สวยงามอยู่แล้วบาร์ตัวนี้เป็นสี Metro Grey ตัดกับตัวนี้ที่เป็นสีออกเงินเงินตรงนี้เป็นค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับตัวนี้ ก็รองรับการรัดการมัดของนั่นเองใช้ได้หมดเลยนะครับผม สติกเกอร์ลายสาดโคลนก็อันนี้ลูกค้าอยากได้น้อยๆ ก็จะเป็นสไตล์คำว่า Wildtrak แบบนี้ แต่จริงๆสติกเกอร์ลายสาดโคลนเนี่ยเราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะ เลือกได้สำหรับตัวลายสติกเกอร์นะครับ คิ้วล้อแม็กยางเหมือนตัวด้านหน้าเลยนะครับสำหรับตัวนี้มันต้องเหมือนกันอยู่แล้ว ใส่ไม่เหมือนกันไม่ได้นะครับสำหรับตัวคิ้วล้อแล้วก็แม็กกับยางด้านท้ายเนี่ยตัวด้านท้ายของตัวรถเนี่ยกันชนท้ายเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าทรงศูนย์นะทรงเดิม คือถ้าเกิดเป็น Wildtrak เนี่ยจะเป็นโมเดลเริ่มต้นนะที่มีตัวเซ็นเซอร์ เพราะถ้าเกิดเป็นตัวสปอร์ตลงไปอะไรเนี่ยมันจะมีแค่กล้องมองหลังอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเป็น Wildtrak ปุ๊บเนี่ยมันจะมีทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์นั่นเองก็คือได้ทั้งภาพและเสียง เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยหลังนั่นเอง ภาพก็เกิดมีเสียงเตือนด้วยนะครับผมตัวอะคริลิก Wildtrak ก็เนี่ยครับติดตั้งเขาเรียกว่าติดตั้งมากับตัวโรงงานเลย แล้วก็ดูลอยขึ้นเป็นอะคริลิกสีดำนะไฟท้ายของตัว Wildtrak เนี่ยจะเป็นไฟท้าย LED นะแต่ว่าไฟท้ายมันจะไม่ได้ Full LED เหมือนตัว 4x4 นะ อันนี้เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ว่าเป็น LED แล้วนะครับ ระบบเปิดฝาท้ายอันนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะ เนี่ยครับ น้ำหนักเบาๆ ผ่อนแรงตอนขึ้นนะ ก็สมมุติคุณผู้หญิงหรือว่าอาจจะเป็นเด็กเล็กอะไรเงี้ย เวลาปิดฝาท้ายกระบะเนี่ย ฝาท้ายกระบะมันค่อนข้างหนักนะ ถ้าไม่มีตัวผ่อนแรง อย่างตัวนี้มีตัวผ่อนแรงก็ทำให้ปิดได้ง่ายขึ้นเนี่ย เบาๆเลยนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ก็แต่งประมาณนี้ถือว่าลงตัวแล้วไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ ดูลงตัวก็คือเหมาะกับการใช้งานนั่นเองสำหรับคลิปนี้ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้ Wildtrak แต่งแบบนี้หรือจะเอารุ่นไหนมาแต่งก็ได้แต่งประมาณนี้เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างโทรมาสอบถามกันได้สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ